Eนางคางยื่น พูดเก่งนะครับพูดเก่งนะฮะแต่ในสมองไม่รู้จะพูดไปเพื่อหาอะไรคือมึงพูดส้นตีนอะไรก็ไม่รู้มันมาบอกว่าประเทศนี้มีชาติอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าไพร่ที่ล้มตายเพื่อปกป้องประเทศแล้วก็ไม่มีกษัตริย์ไงก็อยู่ได้ไง จากเหตุการณ์ตอนนี้ <coughs> นะครับก็เรียกได้ว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะฮะก็เอาจริงนะฮะแล้วก็นะฮะไม่เขาเรียกว่าไม่ผ่อนผันใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับเนื่องจากว่าเล่นบทพระเอกมานานเกินไปแล้วนะครับผมนะฮะก็ปล่อยให้ไอ้สมัยพุงดำนะครับไอ้สมัยนะฮะ นะครับแพทองธารนะฮะนะครับโอ้โหไอ้หมอนะไอ้หมอที่มาแบกนะฮะโอ้โหมึงกูก็เหนื่อยกับมึงจริงนะมึงแบกจนแบบหลังหักไปหมดแล้วนะฮะบอกรัฐบาลอนุทินเก้ๆกังๆไม่กล้าทำอะไรยิ่งกว่าสมัยอังเคิลอีก มึงไม่ได้ดูข่าวหรอครับหมอ นะไอหมออ้ำอิดรางวัดเนี่ยนะครับมึงไม่ได้ดูข่าวหรอครับว่าเขาถล่มนะฮะถล่มสแกมถล่มฐานสแกมเมอร์ถล่มคาสิโนไปตั้งกี่อันนะฮะมานั่งส้นตีนเก้ๆกังๆไม่ได้เหมือนมึงหรอกครับนะฮะที่พร้อมจะยกทุกอย่างให้โดยไม่เก้ๆกังๆ แน่นอนครับเมื่อเกิดสงครามแบบนี้นะฮะพรรคที่ไม่พอใจก็ต้องเป็นพรรคแดงแล้วก็พรรคส้มนะฮะที่พรรคแดงไม่พอใจเรื่องอะไรไม่พอใจที่ดุดันมากกว่ารัฐบาลตัวเองที่อยู่ตอนนั้น ส่วนพรรคส้มนะครับนะฮะก็ไม่พอใจนะครับที่กระแสทหารนะฮะมาแรงมากนะครับตัวเองก็เลยดิ้นพล่านอย่างสุดๆนะฮะโดยเฉพาะคนแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับพี่ๆนะฮะก็คือนะฮะEนางคางยื่น นะครับEนางคางยื่นนะครับผมนะฮะ นะครับไม่ต้องบอกว่าชื่ออะไรนะครับทุกคนที่ฟังอยู่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าEนางคางยื่นคือใคร นะฮะนั่นอุตส่าห์มันไปตบหน้ามาแล้วนะไปตบหน้าไปทุบหน้ามาแล้วนะนะครับนะฮะยิ่งทุบยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคางยิ่งยื่น คือนั่นแหละฮะคือพินอคคิโอเนี่ยเวลาโกหกเนี่ยนะครับจมูกมันจะยาวนะฮะแต่นะฮะอีนี่แปลกกว่าพินอคคิโอนะฮะไอ้นี่เวลาโกหกคางยิ่งยื่นครับ ที่แอดบอกว่ามันทุบมาแล้วมันไปตีหน้าทุบหน้าคือผมมารู้จักคนที่ทุบหน้าให้มันด้วยนะฮะ นะฮะมันมาพูดว่าอะไรครับมันมาบอกว่าประเทศนี้มีชาติอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าไพร่ที่ล้มตายเพื่อปกป้องประเทศแล้วก็ไม่มีกษัตริย์ไงก็อยู่ได้ไง คุณช่อครับเอ้ยไม่ใช่ครับคุณ ไม่ใช่คุณช่อนะครับผมพูดผิดนะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรคุณช่อนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรคุณช่อเลยนะครับผมนะพอดีผมพูดผิดนะฮะผมคิดถึงนะฮะผมคิดถึงคุณคนสวย <coughs> อันนี้คือ ไม่เกี่ยวกับคุณช่อครับพี่จันครับพี่จันไม่คนจันชุมไม่เกี่ยวกับอีช่อครับนะเป็นเพื่อนข้างบ้านผมเองนะ ไม่เกี่ยวนะครับเป็นเพื่อนข้างบ้านผมเองนะครับที่คางจะยื่นๆหน่อยนะครับแล้วก็นะฮะพูดเก่งนะครับพูดเก่งนะฮะแต่ในสมองไม่รู้จะพูดไปเพื่อหาอะไรนะฮะคือพูดหาอะไรก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเอาไปใช้ไม่ได้จริงอ่ะ <coughs> นะฮะคือมึงพูดส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอย่างเช่นเพราะว่าไพร่ที่ล้มตายเพื่อปกป้องประเทศแล้วก็ไม่มีกษัตริย์ไงก็อยู่ได้ไงนะฮะ คำถามคือนะครับ แล้วประเทศไหนไม่มีทหารบ้างครับประเทศไหนไม่มีผู้นำบ้างครับ นะฮะประเทศหนึ่งก็มีประธานาธิบดีที่เขาใหญ่ที่สุดในประเทศเป็นประมุขของประเทศบางประเทศก็มีกษัตริย์ที่เป็นประมุขของประเทศประเทศไทยก็มีประมุขของประเทศ นะฮะประเทศอื่นก็มีนายกประเทศอื่นก็มีประธานาธิบดีคำถามคือนะฮะแล้วประเทศไหนไม่มีผู้นำบ้างเหรอครับ ประเทศไหนที่ไม่มีผู้นำมึงบอกว่า ไพร่ที่ล้มตายเพื่อปกป้องประเทศทุกอย่างมันต้องร่วมมือกันครับมึงไม่มีจุดศูนย์กลางมึงขับเคลื่อนไปมึงก็เละครับมึงจะฟังใครล่ะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางคืออะไรจุดศูนย์กลางคือคนที่รวบรวมสามารถรวบรวมจิตวิญญาณของคนทั้งประเทศได้ และสามารถเป็นศูนย์รวมจิตใจได้ นะครับมันไม่มีหรอกครับนะฮะไม่มีคำว่าพงว่าไพร่หรอกครับมันมีแต่ทหาร นะที่สู้ปกป้องไปด้วยกัน นะครับคนที่นำทัพก็คือผู้นำในสมัยก่อนเองผู้นำก็คือกษัตริย์ที่นำทัพเป็นแนวหน้าขึ้นไปทหารตามหลังถูกต้องไหมฮะ นะครับเพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่ พระองค์ท่านก็เสียสละเช่นเดียวกันมึงไม่มีผู้นำแล้วมึงจะฟังใครไอ้เวร นะครับเหมือนมึงที่เป็นม็อบสามกีบที่มึงบอกว่าทุกคนคือแกนนำพอทุกคนคือแกนนำแล้วมึงจะฟังใคร มึงไม่รู้จักทฤษฎีจุดศูนย์กลาง นะครับในจักรวาลนี้ในระบบสุริยะถ้าไม่มีดวงอาทิตย์คำถามคือมึงจะโคจรรอบอะไรมึงจะเอาแสงสว่างมาจากไหนมึงจะเอาพลังงานมาจากไหนมึงจะเอาความอบอุ่นมาจากไหนอีเวน <coughs> สังคมแบบมนุษย์เนี่ยมันต้องอยู่แบบเคารพซึ่งกันและกัน นะครับมันต้องเคารพตามวัยวุฒิคุณวุฒิปัญญาวุฒิ <coughs> นะฮะ มึงไม่เคารพตามวัยวุฒิคุณวุฒิปัญญาวุฒิแล้วมึงจะเคารพใครมึงไม่เคารพใครมึงเอาแต่ตัวเองคำถามคือเอาแต่ตัวเองเนี่ยคืออะไรคือยุคไร้อารยธรรม มึงกำลังบอกว่าทุกคนเท่ากันทุกคนเท่ากันทุกคนเท่ากันคำถามคือทุกคนเท่ากันแล้วมึงละเมิดกันเนี่ยมึงอยู่แบบสัตว์ เพราะสัตว์เนี่ยไม่มีการเคารพมันไม่มีวัฒนธรรม มันไม่มีจาริยธรรมหรือผู้ปฏิบัติธรรม มันก็เลยไม่มีวัฒนธรรมคือวัฒนาคือการพัฒนาธรรมะให้มันเกิดขึ้น <coughs> หรือการเอาไปประยุกต์ใช้ นะฮะทุกประเทศจึงต้องมีจุดศูนย์กลาง เพื่อที่จะคอยอะไรเพื่อที่จะคอยศูนย์รวมจิตใจและ ในการเป็นผู้นำในทุกๆเรื่อง นะฮะดังนั้นถ้ามีผู้นำดีก็ดีถ้ามีผู้นำเลวก็เลว นะฮะเหมือนเขมรเนี่ยมีผู้นำโง่ก็เลยโง่กันหมดเลย และคำถามคือผู้นำเราดีไหมก็ไปดู ไปตัดสินใจว่าผู้นำของเราเนี่ยที่เป็นประมุขประเทศของเราเนี่ยทำอะไรเพื่อบ้านเมืองบ้างนะฮะให้อะไรกับสังคมบ้างให้อะไรกับประชาชนบ้าง นะครับแล้วเคยทำอะไรให้ประชาชนเดือดร้อนไหมมึงต้องไปดูตรงนั้นและชี้นำอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนไหม นะฮะแล้วมึงอ่ะชี้นำอะไรประโยชน์ กับประชาชนหรือเปล่าวันๆมันสักแต่ประชาธิปไตยประชาธิปไตยหาเหวส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ นะครับหลอกเด็กมาชู3 นิ้วมาประท้วงสุดท้ายหมดอนาคตติดคุกไปตั้งเท่าไหร่แล้ว แล้วมีหน้ามาบอกให้วางหนังสือถืออาวุธนี่ผู้นำของมึงเหรอ นะครับผู้นำของมึงต้องชี้ทางไปให้ประชาชนของมึงมีความเจริญมานั่งมัวบ้าบอคอแตกแบ่งแยกดินแดนไอเวน นะครับรัฐปาตานีนะฮะต้องการอิสรภาพมึงต้องการอิสรภาพไปทำหาอะไรในเมื่อมึงก็มีอิสรภาพอยู่แล้วไหนที่ไม่มีจุดศูนย์กลางมันพังหมดครับนะฮะ มันพังจริงๆนะครับเหมือนม็อบสามกีบที่ ทุกคนคือแกนนำฟังเหมือนดูดีเลยสุดท้ายเละครับเพราะมึงไม่รู้จะฟังใคร ระเบียบวินัยก็ไม่มีเพราะมึงไม่มีจุดศูนย์กลาง ทำไมเขาต้องมีหัวหน้าหมู่หัวหน้าห้อง นะครับหัวหน้าแผนกเพราะอะไร เพราะแต่ละวงมันต้องมีจุดศูนย์กลางเพื่อมีเฮดในการฟังรับเรื่องราวต่างๆรับข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้น นะฮะถ้าผู้นำไม่ดีประชาชนก็ขับไล่กันเองจัดการกันเองได้ไหมได้ นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับที่มึงขับไล่มึงก็ต้องดูว่าไอ้มวลชนอีกกลุ่มนึงเนี่ย นะครับ ที่เขาอยู่กับผู้นำกลุ่มนี้เนี่ย เยอะขนาดไหน นะฮะแล้วมึงไม่พอใจอะไร นะครับดังนั้นเองเนี่ยสังคมเนี่ยเขามีความคิด นะฮะเขามีหัวคิดนะครับว่าเขานับถือผู้นำคนนี้เพราะอะไร เขานับถือกษัตริย์องค์นี้เพราะอะไร นะฮะ นะครับแล้วเขาไม่นับถือมึงเนี่ยเพราะอะไร นะครับทหารต้องมีผู้บัญชาการทหารต้องมีระเบียบวินัยไอหาสั่งตามระเบียบพรรคนะครับขอบคุณนะครับพี่ถุงฟ้าเฟลิซินนะฮะนะครับสั่งตามระเบียบพรรคมึงไปบอกว่าอ๋อพี่ติ๋มขอบคุณมากครับผมนะอ๋อพอดีเป็นประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพผมขอไม่ตามระเบียบพรรคผมขอแถวตรงได้ไหม นะฮะทหารสมัยก่อนเขาร่วมมือร่วมใจกันกษัตริย์ประเทศไทยสมัยก่อนที่สู้รบเขาก็กินข้าวหม้อเดียวกันครัวเดียวกัน นะครับรบก็เหมือนกันนะฮะ และปกติเนี่ยนะเวลาคนที่ตุยก่อนเนี่ยนะครับกษัตริย์ตุยก่อนด้วย ไม่ใช่ทหารตุยนะครับ นะกษัตริย์ต้องเป็นผู้นำทัพนะครับต้องเป็นคนที่นะฮะเขาเรียกว่า กล้าเสี่ยง นะกล้านำนะครับอยู่แนวหน้า นะไม่งั้นลูกน้องจะกล้าตามได้ไง นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะถ้ามันไม่มีผู้นำมึงชิบหายไวปวกครับ แล้วมึงมีหัวหน้าพรรคไว้ทำหาอะไรอ่ะ นะแล้วบริษัททุยซับมวยของมึงอ่ะ มึงมีหัวหน้าแผนกไว้ทำหาอะไร มึง มีอะไรมึงมีประธานบริษัทไว้ทำหาอะไรเพราะประธานบริษัทคือใครคือคนที่ก่อตั้งบริษัทรวบรวมเข้ามาใช่ไหมแล้วมึงรวบรวมบริษัทมึงต้องใช้ใครมึงต้องใช้ลูกน้องมึงหรือเปล่า มึงต้องใช้ลูกน้องมึงหรือเปล่า นะครับไม่งั้นมึงก็โละระบบไปหมดเลยทุกคนแม่งไม่มีตำแหน่งเท่ากันหมด แล้วมึงจะแบ่งงานกันยังไง แล้วมึงจะฟังใครแล้วมึงจะเอาใครเป็นฐาน นะแล้วมึงจะมีจุดยืนคืออะไร กูงงมากเลย นะครับไอเวนมึงถึงบริหารบริษัทพ่อมึงเจ๊งไง